เมล็ดนี้ก็จะมี 3 ต้น สวัสดีครับเกษตรกับนายโบ้นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการเพาะเมล็ด ซึ่งจะทำให้เมล็ดหนึ่งมีมากกว่า 1 ต้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเพาะเมล็ดมะม่วงนะครับ มาดูอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะฮะมีเมล็ดที่เราต้องการปลูกนะครับ แกะเมล็ดออกให้เป็นแบบนี้นะครับ สองคือ ดินหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนนะฮะ สามภาชนะใส่นะครับผม เรามาเริ่มทำมาเลยนะครับ ตอนแรกคือเราต้องแกะเมล็ดก่อนให้เป็นแบบนี้นะครับ ลอกอะไรออกให้มันเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก่อนที่จะ แกะมันก็เป็นนี้ ด้านในเอาออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะให้คว่ำหัวลง ลักษณะนี้ แล้วก็ จุ่มมันเข้าไปนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ อีกเมล็ดหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะฮะอีกเมล็ดหนึ่งก็คว่ำลงเหมือนกันนะครับ ปักลงไปห่างกันประมาณคืบหนึ่งนะฮะ โอเคหลังจากนั้นฮะใช้ ดินหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่รองพื้นแล้วก็ที่ ผมนะฮะ ปิดนะ บางๆนะฮะ ประมาณเซนหนึ่ง หรือว่าครึ่งเซนนะฮะประมาณนั้น วิธีนี้ผมเคยทำแล้วเดี๋ยวไปดูว่าผลที่ผมเคยทำมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะได้ต้นมะม่วงหนึ่งเมล็ดจะได้ สองถึงสามต้นที่ผมเคยทำนะ ไปลองทำกันดูนะครับผม โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับรดน้ำ รดน้ำครับสองวันครั้งนะครับผม ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็จะเห็นต้นเขางอกออกมานะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการแยกเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปให้ดูนะครับผม คือขั้นตอนแรกก็คือมันจะสูงประมาณฟุตหนึ่งแล้วก็ต้นมันค่อนข้างที่จะเป็นสีน้ำตาลเขียวๆอ่อนๆนะเราก็สามารถแยกต้นได้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอที่เคยทำมาแล้วนะครับก็ เมล็ดนี้ก็จะมี 3 ต้น นะครับ ผมอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ